โค้งตรง วันทยาวุธ เรียบอาวุธ ตามระเบียบพัก
มาถึงวันนี้จนได้แล้วก็เราเดินทางด้วย ความปลอดภัยทุกคนนะครับอัลเลาะห์คุ้มครองพวกเราให้มาถึงเป้าหมายนะครับแล้วก็ เราก็ดุอาต่อไปนะครับให้เราทำกิจกรรมได้อย่างราบรื่นและก็นะครับลูกเสือจะไม่มีอะไรที่เครียดจะไม่มีอะไรที่มันไม่สนุกถ้าเราอยู่ในกติกา วันนี้นี่ เรา นะครับทั้งคุณครูนะครับและก็ลูกเสือนะครับช่วยกันดูอาให้กิจกรรมของเรานะครับเป็น ไปได้ ด้วยดีครูขอ เปิด กองลูกเสือ สามัญนะครับ Insan Kamil ปี 2563 นะณ บัดนี้นะครับ
โค้งตรง วันทยาวุธ เรียบอาวุธ ตามระเบียบพัก
ถิ่นคนอิสลาม อาพังเป็นถิ่นคนอิสลามลูกเสือเนตรนารีสอบมานั่งชมวิวอ้าวแก้วกาลาขันโอกเป่าลูกโป่งโอกขันกะลาแก้วอ้าวแก้วกาลาขันโอกเป่าลูกโป่งโอกขันกะลาแก้วแก้วกะลาขันโอกเป่าลูกโป่งโอกขันกะลาแก้วอ้าวแก้วกะลาขันโอกเป่าลูกโป่งโอกขันกะลาแก้ว
มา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 ฮัลโหล
กรวยแม่
น่าดูนะ
เห็นหน้าเลย
ที่เราอยู่
อบาลองแกงสตูล
กำลังจะเข้าทาง
จงระวังจง จงจงจง เอ็งทำขาแบบนี้จง
หน้านิ่งโอ้ ไปจ้องไปจ้อง
ให้กำลังใจเพื่อนหน่อยเร็ว จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
ไปจ้องไปจ้อง มีผมคอยช่วย
โอ้กองเชียร์เยอะแยะนี่ เอามากองเชียร์เยอะแยะเลย
ไปจ้องไปจ้องไม่เป็นไรอย่าไม่ตกไม่ตก ผมช่วยยอม
อย่ามาหามา
แปดตอน
โอ้โห โอ้เก่งมากนะครับไปไป
ไปรีบไปรีบหนูไม่เอาหนูไม่ชอบ
ไปเลยจ้าสวยจ้า
ไปทางไหน
มาเลยอามานียังไม่ทา blush on เลย ทา blush on ก่อนทำไป เดี๋ยวนะคะยังไม่ได้ลิปเลยนะคะ ไปค่ะสวยมากเลยค่ะ โอ้มาค่ะ
เหมือนจะเป็นแป้งข้าวเหนียวกลิ่นมัน
หลับตาค่ะหลับตาหลับตานะคะคนสุดท้ายมักได้ของพิเศษ พี่อิมตามด้วย blush on แล้วก็เดี๋ยวลิปนิดนึง ลิปนิดนึงโอเคเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะนิดนึงนะคะไฮไลท์ค่ะไฮไลท์ดั้งให้มีดั้งไปเลยค่ะ
กุมารอมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ กิจกรรมแรกของเข้าค่ายวันนี้นะคะก็คือ พวกหนูจะไปเข้าฐานแล้วค่ะแล้วนี่ก็จะโชว์เพลงปลาสลิดนะคะ ปลาสลิดปลาสลิดปลาสลิดหัวกระดิกหัวกระดิกหัวกระดิกโจรสลัดโจรสลัดโจรสลัดก้นสะบัดก้นสะบัดก้นสะบัด เราไปชมด้านในกันเลยนะคะ บ๊ายบาย
ไม่ได้
คุณนารีมัน
วันทยาฮัท พวกเราเนตรนารีหมู่ที่1และ2พร้อมที่จะทำกิจกรรมฐานที่3แล้วค่ะ
5คือ
โอเคไหมคะ
โอเคครับผม ฐานสามัคคีคือพลังนะคะสามัคคีคือกระมังกระมังคือ อันนั้นบอกว่า
ไทยแลนด์น1จุ๊บจุ๊บ
ฐานได้ปะ
วันนี้เราอยู่ที่ฐานตอนนี้เราอยู่ที่ฐานที่8แล้วก็
กำลังจะไปฐานอะไรเอ่ย
ไปฐานที่9ซึ่งอยู่ทางนู้นไง
มิวสิก
เอ ฐานที่5เอ็ดใช่แล้ว ฐาน7
สนุกไหมคะ
สนุก
ในถาดนี้ที่ครูให้ทำมีกุ้ง แล้วก็
ตอนนี้คุณครูฟาติมอกำลังเอากุ้งไปให้เพิ่ม
ถั่วฝักยาว
แต่ละ
แล้วก็มาม่า
หมูนะคะ
ก็เครื่องแกง มะนาว ก็ใบผักชี อันนี้ก็ใบมะกรูด
Udah,
ใครต้องการถุงดำมาเอาตรงนี้ก็ได้นะคะ
น่ารักน่ารัก
ในตู้หนูอ่ะ
แล้วเด็กไปน่ะ
ไปแล้ว อันนี้เราก็ทำอาหารเสร็จแล้วนะ อันนี้เราทำอาหารอะไรบ้าง
เผ็ด
เผ็ดแล้วก็
มาม่า
ก็ข้าวหุงข้าว ตอนนี้เคลียร์พื้นที่นะครับตอนนี้ บางกลุ่มก็เสร็จแล้ว
วันนี้เรากินข้าวเสร็จแล้ว ไปเจอกันพรุ่งนี้
ชื่ออะไร ชื่อเซ้ง นี่ชื่ออะไรนะคะ ชื่อแดนเซ้งแล้วก็แดนวรวี